มาค่ะวิดีโอนี้ก็ตามคำขอเลยนะคะน้องๆขอมาให้พี่อ้อมสอนทำที่ตักปลาจากขวดน้ำแบบนี้เลยค่ะก็จัดไปเลยนะคะวิธีการทำง่ายมากเลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ให้เตรียมขวดน้ำมาแบบนี้นะคะจะใช้เป็นขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ก็ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นขวดน้ำขนาดเล็กนะคะขั้นตอนแรกก็ตัดสติกเกอร์ออกก่อนแบบนี้เลยนี่ค่ะเสร็จแล้วก็ทำการตัดแบ่งครึ่งกลางขวดได้เลยนะคะขั้นตอนนี้ถ้าน้องๆทำเองก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าคัตเตอร์ที่ใช้ต้องคมมากเลยค่ะ นี่นะคะเมื่อตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นเราจะวัดจากก้นขวดขึ้นมาห้าเซนติเมตรค่ะแล้วก็ทำการติ๊กไว้นะคะเสร็จแล้วตัดส่วนที่เกินออกไปได้เลยนี่นะคะตัดเล็มขอบให้เรียบๆเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นขวดน้ำขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้เลยนะคะ นี่ค่ะเมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะวัดจากขอบด้านบนลงมาหนึ่งเซนติเมตรค่ะ นี่นะคะตัวนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับเจาะรูสำหรับประกอบด้ามเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมสามารถนำด้ามมาวัดดูความพอดีก่อนก็ได้นะคะซึ่งรูที่เราเจาะนะคะเราจะให้แน่นพอดีกับด้ามเลยค่ะนี่นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะวัดจากรูที่หนึ่งนะคะห่างออกมาสี่เซนติเมตรค่ะเพื่อทำการเจาะรูที่สองนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็นำด้ามที่เตรียมไว้นะคะมาทำการวัดความพอดีได้เลยนี่ค่ะซึ่งด้ามตัวนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นตะเกียบนะคะก็จะมีความแข็งแรงทนทานค่ะนี่นะคะเมื่อทั้งสองรูพอดีแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะเราก็ทำการเจาะรูที่บริเวณก้นขวดเพื่อระบายน้ำนะคะโดยเราจะเจาะจากด้านในออกด้านนอกค่ะนี่นะคะเพื่อไม่ให้คมของรูสัมผัสกับตัวปลานะคะพี่อ้อมจะเจาะสองชั้นเลยนะคะเพื่อให้สามารถระบายน้ำได้เร็วๆค่ะ นี่ค่ะเมื่อเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยเสร็จแล้วเราก็นำด้ามประกอบเข้าไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้เลยตัวด้ามก็จะอยู่ด้านข้างนะคะพื้นที่ตรงกลางก็จะมีเยอะสำหรับตักปลาค่ะนี่นะคะเดี๋ยวพี่อ้อมจะเพิ่มความแข็งแรงทนทานในการติดกาวเข้าไปตรงรอยต่อตรงนี้นะคะนี่ค่ะเมื่อเวลาเราตักปลาตัวขวดจะได้ไม่หมุนหรือว่าหลุดออกได้นะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอให้กาวแห้งสักครู่นะคะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะเราก็จะได้กับที่ตักปลาทำเองน่ารักน่ารักแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปลองตักปลาดูกันค่ะ นี่นะคะวิธีการตักเราก็ตักเข้าไปแบบนี้เลยวิธีการทำไม่ยากเลยคุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ